สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็ออกไปตกปลาเหมือนเดิมครับ ครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ ตีสี่ สามสิบนาทีตีสี่ครึ่งนะครับ ก็จะเดินทางไปที่ไอ้ รู้จะไปไหนครับเขื่อนศาลาหรือเปล่าเนี่ยนะครับ นี่ครับตกปลาออกแต่เช้าได้เปรียบครับ แต่ถ้าไปเห็นงานเนี่ยไปแต่เช้าก็คงสีดีคือเก่าคือกันนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เตรียมของเรียบร้อยครับ มอเตอร์ไซค์คือเก่าเนี่ยนะครับ คู่ใจ ไปเจิมคันไม้แล้วนะครับมันครับเป็นยังไงเนาะแอคชั่น พอดีวันนี้ก็ <coughs> ขึ้นซ้ายใหม่ด้วยนะครับ สีเขียวแจ๊ดเลย ยังไงเนาะหมานบ่หมาน นี่ครับออกออกเดินทางกันนะครับผม ก็จะถึงก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามมาเลยนะครับผมโอเคครับ เดินทางกันครับ อ่า หมาเด้อปู แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง อ่า บรรยากาศตลาด รู้สักเลย โอ้โหของเพียบเลย ตลาดเช้า โอ้ปากแหลม <laughs> อย่างนี้ โอ้ปากขาวๆติดดีครับเนาะ ดูครับแต้มแรก โอ้ยปากแหลมข้าว ไปปลดออก มาแล้วครับแต้มแรกโอ้แต้มแรกมาแล้วมาแล้ว โอ้ แต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วโอ้โหเจิมคันไม้เลยครับ ไหนอะ โอ้ ชึบอ้าว อืม เอาละครับแต้มแรก เช้าอันสดใสนะครับ โอ้ปลามีแผลนี่ว่ะโอเคแต้มแรกยังไงก็เก็บครับผม โอเคครับหาแต้มต่อไปครับมันมาครับ แต้มครับมาแล้วครับใช้ พอได้ครับพอได้ โอ้โหแรงดีจังเลยอ่ะ โอ้ อ้าว โตขึ้นมานิดนึงนะครับอือ หายากหาเย็นจังเลยกระสูบเนี่ย นี่ครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับ ถือว่าเก็บนะครับใส่นี้ นี่ครับหาแต้มต่อไปครับ โอ้หนึ่งแต้มครับโอ้ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ดึงดีเลย แรงดีจริงนะสูบเอาเก็บเลยเดี๋ยวบัดทีนี้ เอ้า กินซะเต็มคำเลยตัวน้อยๆนี่ <laughs> โอ้ยเอาปล่อยปล่อยปล่อยดูดจน จำเบ็ดถึงตัว ออกจากไหนล่ะคือเขาเลิกแท้ ปล่อยเนาะไป หน่อย โอเคครับหาแต้มต่อไปครับ ครับละ แต้มครับเอา ตึงเลยตึงเลย โอ้เก็บเก็บเก็บรุ่นนี้เก็บ โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย มีแต่ปล่อยบริป่าเมื่อเฮือนนะครับเนาะ เอาเก็บไปตัวนี้เนาะเก็บเก็บเก็บเอาไปทอด โอเคครับบอกหนึ่งแต้มครับ หาแต้มต่อไปกันครับผม แต้มครับ ไม่มีตัวเลือกแล้วชั่วโมงนี้ เอ้ยน้อยลงน้อยลงอยู่เว้ย ไป แต้มครับ โอ้ใสสวยอยู่นะครับ เอ้าตัวนี้สวยด้วย เอ้าสู้เลย อืม ไปครับเริ่มสวยแล้วนะครับ อ่า เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว ปลดเบ็ดก่อน โอเคครับ เป็นหนึ่งแต้มครับใสเริ่มสวยแล้วนะครับผม เช้ามีแต่ปลาเล็ก ปลดเบ็ดโอ้ยปลดง่ายแต่ โอเคครับ หาแต้มต่อไปครับผม ปลานอนอยู่น้ำตื้นหรือเปล่า แต้มครับ ปลาเล็ก <laughs> กัดแรงมากเลย <laughs> จิ๋วๆเกาะข้าง โอ้ยอะไรวะ เกาะข้างเกาะข้างสะโพกมันแห้งเอาปล่อยไป ให้มันใหญ่ก่อนค่อยพอกันไหมไป ตัวใหญ่มาในตีปู แต้มครับ แต้มครับแต้มครับโอ้โห กินกลางน้ำเลยหรือเปล่า โอ้โหมันจะใส่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้เอาพลอยทอดครับขอเก็บครับ วันนี้แต้มครับ เอาหนึ่งแต้มครับโอ้โห โอ้ในลั่นบ้างลอกในลั่นบ้าง โอ้โห <laughs> โอ้ใสสวยอยู่นะครับ อ่า บวกอีกหนึ่งแต้มครับ กระสูบไซส์เกือบสวยครับ พร้อมหน่อย โอเคครับหาแต้มต่อไปครับผมมันๆครับ โอ้โฉบมาเลย มาดักโฉบ อ้าวไซส์ ใส่พอได้ครับพอได้เอาไปทอดครับไปทอด <laughs> วันนี้อืดครับขอเก็บเลยนะครับวันนี้โอเคครับอพอได้อยู่นะครับ บวกหนึ่งแต้มครับผมกระสูบไซส์สวยครับผมโอเคครับหาแต้มต่อไปครับผม แต้มครับ มาตามมามาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ใส่เดียวกันเลย <laughs> เอาเก็บเลยวันนี้ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้โหเต็มคอเลย เก็บนะครับวันนี้ วันนี้อืดมากเลยมาไกลด้วย บริปลาเมื่อกระถือเมียดาคนนั้นตัวเนาะ
Oh no!
เอาไปทอดกินนะครับเนาะ โฉบเร็วหน่อยๆนี่ โอ้ย <laughs> โอ้กันน้อยโพด หน่อยก็ปล่อยนะครับเนาะไป ไปโอเคครับมาแต้มต่อไปครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เจอบอสหรือเปล่า บอสหรือเปล่า บอสหรือเปล่า เฮ้ย ปลาอะไรนี่ กระสูบอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้กระชากคามือเลย เอ้าใสสวยแล้วนะครับ อือ เฮ้ยกระชากคามือเลยนะครับตัวนี้อือ มา ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับไซส์นี้ครับ เอาโอ้โหเจอแล้วครับ โอ้โหไซส์ ถือว่าใหญ่เลยนะครับกระสูบจุด โอเคครับหาแต้มต่อไปครับผมมันๆครับ เห็ดสมเห็ดสมเห็ดสม โอ้ตกปุ๊บกินเลย โอ้แบตจะหมดก่อนนะนี่มาขึ้นมา ปลาเล็กปลาเล็ก นั่นใส่พอได้อยู่นะครับ โอเคครับไงก็บวกอีกหนึ่งแต้มครับผมกระสูบไซส์ทอดครับผมโอเคครับหาแต้มต่อไปครับผม ไปเต้าไปเต้า ครับผม ครับก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผม นี่แต้มเล็กๆเยอะ <laughs> ครับมาสรุปปลารวมนะครับผม ครับปลารวมวันนี้ก็ อย่า อย่าไปนับตัวมันเลยนะครับวันนี้ <laughs> เป็นตัวสวยๆครับตัวหนึ่ง ตัวหรือสองตัวนี่แหละตัวสวยๆมัน ไปนับตัวแล้วครับแต่ตัวเล็ก นั่นว่า สวยมีสามตัวอยู่นะครับนั่นตัวเล็กหมดเลย เอาไปทอด <laughs> ครับปลารวมประมาณ เกือบ เกือบสองโลโลเกือบสองโลมั้งครับประมาณนี้ครับ แต้มสวยๆอยู่สามตัว สามสี่ตัว ก็วันนี้ก็พอได้ดึงอยู่นะครับผม ช่วงเช้าสึกเงียบมากเลยเลยเก็บหมดเลย <laughs> ครับผมไอช่วงนี้ก็รอจังหวะ น้ำลดลงกว่านี้นะครับเดี๋ยวเขา เขากำลังปล่อยน้ำอยู่นะครับผมตอนนี้น้ำยังเยอะ พื้นที่กว้างปลามันหากินได้ไกลนะครับผม น้ำก็ลดลง มากและมากแล้วนะครับแต่มันแต่มันก็ยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้ โอเคครับไม่ไหวสู้แดดไม่ไหวร้อน โอเคครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็คงต้อง พอแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วติดตามต่อไปในคลิปหน้าครับผมโอเคครับสวัสดีครับ ปลาเยอะเลย ผาตะบก